สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 28 นะครับ เดือน 9 2567 ครับเพื่อนๆครับผม สวัสดีเพื่อนๆวันเสาร์ครับผมก็ มีการบ้านเช่นเคยครับเพื่อนๆครับ ก็ เดี๋ยวเรามาตลาด อัปเดตตลาดเซ็ตกันก่อนครับเพื่อนๆนี่ครับ หน้าจอก็ เป็นตลาดเซ็ต ตลาดหุ้นไทยครับผม นี่ฮะเพื่อนๆวันนี้ผมพิเศษหน่อยผมใส่ MACD ให้เพื่อนๆดูด้วยวันนี้ นะฮะปกติก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับเนี่ยใช้แต่ volume กับแท่งเทียนนะครับ นี่ฮะก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ดู ง่ายๆขึ้นนะฮะเราก็จะใช้ indicator ยอดฮิตก็ MACD นะครับใส่เพิ่มเข้ามาให้1ตัว นะครับเดี๋ยวเราก็มาดูครับเพื่อนๆตรงจุดนี้ครับเพื่อนๆครับอันนี้ตามความคิดผมเองนะจุดนี้เป็นจุดพักตัวครับเพื่อนๆแต่เราไม่รู้ว่าเรา ตลาดจะพักไปจนถึงเมื่อไหร่นะฮะ เราก็จะดูตามแนวโน้มเป็นรายวันเลยครับเพื่อนๆเพราะว่าทุกวันมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วครับเรื่องตลาด นะฮะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีข่าวเรื่อง กองทุนวายุภักษ์ด้วยครับเพื่อนๆครับเนี่ยฮะ ก็เดี๋ยวจะมีเม็ดเงินเข้ามา เข้าตลาดหุ้นไทยอีกก็ จะสามารถดันตลาดไปได้อีกครับเพื่อนๆแต่ตรงจุดแนวนี้ฮะ ต้องมีการพักตัวมั้งครับเพื่อนๆครับนี่ฮะดูตามแนวโน้มมาเลยครับนี่ฮะ ต้องมีตอนนี้จุดแนวนี้ครับจะเป็นแนว คนเริ่มขายทำกำไรครับเพื่อนๆ นี่ฮะ นี่ครับก็เราก็ต้อง เล่นหุ้นด้วยความระมัดระวังนะครับตรงนี้จุดนี้จะต้องเทรดด้วยความระมัดระวังแล้วเพราะว่า ถ้าเรามีหุ้นอยู่แนวตรงนี้ฮะ ก็สมควรที่จะได้ทำกำไรแล้วครับเพื่อนๆเพื่อไปทำกำไรแนวนี้นี่ครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาหาหุ้นที่ว่าอยู่แนวล่างกันครับเพื่อนๆอยู่แนวล่างกันพร้อมที่จะดันขึ้นก็คือเหมือนกับ หุ้นสวนตลาดแหละครับเพื่อนๆนะฮะตลาดภาพรวมใหญ่ก็คือจะลง แต่เราจะหาหุ้น กำลังขึ้น สวนตลาด โดยการ เล่นแบบ Day Trade นะฮะเราไม่ต้องถือนานครับ เราไม่ต้องถือนานเพราะตลาดแนวโน้มยังไม่ดีนะครับเขายังพักตัวอยู่ก็แรงขายมันก็อาจจะมี นะฮะเราก็จะหาหุ้นที่ สวนตลาดกัน นะครับก็วันนี้ ผมมีมา2ตัว ที่ผมสนใจนะครับเพื่อนๆก็เหมือนเดิมครับไม่ได้ชี้แนะชี้นำนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นตัวที่ผมสนใจเองนะฮะ ตัวแรกก็คือ TASCO ครับผม TASCO เดี๋ยวผมใส่ TASCO นี่นะครับ TASCO TASCO ก็เนี่ยครับเพื่อนๆเห็นเลยครับ สวยครับ TASCO นี่ฮะ นี่ครับคือหุ้นแบบนี้ครับเป็นแนวสวนตลาดครับเพื่อนๆนี่ฮะ นี่ครับเป็นแนวสวนตลาด นี่ครับผมให้เพื่อนๆดูแนวสวนตลาด ก็ แต่ก็ต้องระวังครับเพื่อนๆครับยังไงก็ต้องระวังอยู่ดีเพราะว่า มันขึ้นไปตามแนวโน้มดัชนีเลยครับเนี่ยอยู่แนวบนเหมือนกัน แต่ว่าเราถ้าเราเทรดสั้นนะฮะแนะนำให้มี stop loss ครับผมก็ผมดู time frame ย่อยแล้วนะฮะตัวนี้ตัว time frame ย่อยครับ ถ้าเพื่อนๆจะ สนใจตัวนี้เช่นกันนะฮะผมแนะนำว่า วันจันทร์ถ้าเปิดย่อลงมาเนี่ยฮะผมก็รออยู่วันจันทร์เหมือนกันวันจันทร์ถ้าเปิดย่อลงมาผมก็ จะหาจังหวะเข้าซื้อ นะครับ จังหวะเข้าซื้อ เพื่อไปขายต่ออีก วันมะรืน นะฮะ นี่ครับนี่คือแผนผมนะถ้าตัว TASCO นะครับ แล้วก็จุด stop loss ก็คือเอาตัวเขาเนี่ยนะครับเป็นตัวจุดเป็น stop loss เลยครับผม เอาตัวเขาเป็นตัว stop loss เลยครับ นี่ฮะ นี่ครับผมเอาแนวนี้เลยนะ stop loss นะ ฮะ18 บาท 20 ตังค์ นี่ฮะ คือถ้าเขาถอยลงมาเยอะเกินเนี่ยตรงนี้ผมยอมแพ้ นะครับ นี่ครับก็คือจุด stop ก็คือ 18.20 นะครับ แล้วก็ วันจันทร์ถ้าเปิดย่อมาเนี่ยฮะก็ผมก็ จะเล็งหาจังหวะเข้าซื้อนะครับ เพื่อเอาไปขายต่อแต่ถ้าอีกเคสหนึ่งถ้าเป็นกรณีเช่น วันจันทร์เปิดพุ่งขึ้นไปเลย ก็ ไม่ตามครับ ไม่ตามนะครับ จังหวะไม่ต้องตามครับถ้าเขาเปิดพุ่งขึ้นไปเลยเพราะว่าเรายังไม่มีของ นะฮะอันนี้คือแผน TASCO นะครับ แต่เราอยากจะให้เขาถอยลงมารับเรา ฉะนั้นเราก็ต้องให้เขามีการย่อตัววันจันทร์นะครับ แต่ถ้าเขาพุ่งไปเลยก็ เปลี่ยนตัวเลยครับเพื่อนๆนะฮะไม่แนะนำให้ตามไม่แนะนำให้ไล่ราคาครับ นั่นนะครับ TASCO เนี่ยฮะ ก็สวยมาพักหนึ่งแล้วครับ TASCO นะ เป็นบริษัททิปโก้แอดฟันนะครับครับผมเนี่ยก็บริษัทของ เพื่อนรักผมเองครับผมทำงานอยู่ที่นี่ฮะ ครับนายช่างใหญ่นะครับ นี่ครับก็ บริษัทดีครับ แล้วก็ หุ้นก็กำลังตั้งทรงดีด้วยครับเนี่ยฮะก็ตอนจุดนี้น่าสนใจแล้วนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับก็มาแนะนำกันนะฮะก็คือตัว AURA ครับเพื่อนๆ AURA นี่ AURA ครับ ทำไมถึงต้องเป็น AURA ครับเพื่อนๆเพราะว่า ตอนนี้ตลาดทองคำฮะ กำลังดีครับผม ตลาดทองคำกำลังดี เนี่ยฮะมันก็อิงกันครับเนี่ย AURA นี่ครับก็เกี่ยวกับ ทองครับผม AURA นะฮะ AURA ก็เกี่ยวกับทองเหมือนกัน นะครับเราก็จะต้องอิงสินทรัพย์ที่ ขึ้นดีเป็นไปได้นะฮะนี่คือ AURA นะครับแล้วก็ bid offer อะไรผมดูมาแล้วนะฮะก็มีแรง สามารถเทรดได้นะฮะ AURA นะครับ นี่ก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆทรงคล้ายๆ TASCO เลยครับนี่ฮะเพื่อนๆสังเกตดูไหมเวลาผมเลือกหุ้นก็คือจะแนวสูงเนี่ยนะครับแนวสูงเนี่ยครับเพื่อไปขายให้แพงกว่านะฮะ AURA ก็เช่นกันครับวันจันทร์ ขอให้เขาเปิดย่อครับผมขอให้เขาเปิดย่อ นะฮะ ขอให้เขาเปิดย่อแล้วก็เราจะหาจังหวะเข้าซื้อกัน นะครับนี่คือตัว AURA จุด stop loss ครับเพื่อนๆ ก็เอาตัวเขาเนี่ยครับเหมือนเดิมแต่ เนี่ยเอาตัวเขาเหมือนเดิมครับจุด stop loss เอา 15.60 โอเค ตรงนี้ผมยอม ถ้าเขาถอยลงมาถึง 15.60 ผมยอม นี่ฮะนี่คือแผนคร่าวๆของตัว AURA ครับเพื่อนๆ ตัว AURA นะครับก็ การบ้านหุ้น วันหยุดนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆก็เอาไปต่อยอดดูได้ครับก็มี2ตัว TASCO กับ AURA ครับ นี่ฮะก็ volume มี bid offer พร้อมทั้ง2ตัวนะครับ แล้วก็แข็งแกร่งกว่าตลาด อันนี้เราก็หาหุ้นอย่างนี้กันนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวยังไงก็ มันจะมาอัพ หุ้นสวยๆให้ ชมทุกวันนะครับนี่ฮะวันนี้ก็แนะนำไป2ตัวครับผมก็เหมือนเช่นเดิมครับเพื่อนๆครับเทรดด้วยความระมัดระวังครับ ซื้อหุ้นทุกครั้งต้องมี stop loss ครับเพื่อนๆต้องมี stop loss ครับแล้วเราจะไม่แพ้ตลาดครับ นี่ฮะนี่คือเคล็ดลับครับผมเรามี stop loss ครับห้ามปล่อยไหลห้ามปล่อยให้หุ้นไหลลงเด็ดขาดครับผมเราต้องมี stop loss ครับละครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆครับผมสวัสดีครับ